สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงจีบหน้านางนะคะ เป็นผ้าถุงที่อ้อยจะตัดเย็บเองที่ร้านค่ะนะคะ ก็เพราะฉะนั้นการสร้างแบบแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบที่อ้อยทำเองจริงๆที่ร้านเลยค่ะ ก็เป็นแบบประยุกต์นะคะ ก็เวลาเราวางผ้าเนี่ยก็คือเราจะต้องเผื่อผ้าเองค่ะเนี่ยอย่างสมมุติว่าตรงนี้วาง จีบ3ชั้นชั้นละ3นิ้ว เพราะฉะนั้นเราต้องวางสันทบขึ้นมา9นิ้วแล้วเราก็วางแบบนี้เราก็กลิ้งไปนะคะ ในคลิปก็จะมีสอนการสร้างแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ว่าควรแยกแบบนี้ทำอย่างไรและชิ้นนี้จะใช้วิธีการวางตัดอย่างไร อ้อยมีการอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าวางตัดอย่างไรนะคะ ก็เป็นคลิปในการสอนสร้างค่ะว่า สร้างผ้าถุงจีบน้ำนางแบบง่ายๆ แบบที่อ้อยทำเนี่ยคือทำแบบไหนนั่นเองนะคะ กับมือใหม่ก็ทำตามได้ค่ะ ก่อนจะไปดูแบบอ้อยจะพาดูตัวนี้ก่อนนะคะ พอดีอ้อยอัพคลิปไว้เมื่อวานนี้ ทีนี้ตัดเย็บผ้าถุงตัวนี้มาถึงนี่แล้วค่ะอ้อยให้ดูนะคะว่าจากแพทเทิร์นที่เราสร้างแบบกัน ที่เราจะสร้างแบบกันในถัดไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อตัดเย็บออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ นี่อันน้อยอ้อยนี่ตัวนี้อ้อยเย็บออกมาแล้วนะคะ ก็คือตีจีบแล้วนะ3จีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ้อยจะพาดูนะคะว่าเราจะมีการเย็บเกล็ดแบบนี้ค่ะ ข้างในแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็จะมีการเดี๋ยวพอเสร็จงานแล้ว พอเสร็จเป็นตัวแล้วเราค่อยมาล้อเปิดค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะเขาจะต้องเปิดได้นะทีนี้จะพาดูข้างในนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นซิปหลังนะคะ นี่เราก็จะมีตะเข็บข้างแบบนี้นะคะ มีตะเข็บข้างสองข้าง เท่ากับว่าผ้าถุงตัวนี้จะมีรอยต่อ3ที่ค่ะ คือข้างสองข้างแล้วก็กลางหลังนะคะสำหรับการรีดจีบนะคะ เมื่อเราเย็บจีบตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยกลิ้งเย็บจีบตรงนี้เราจะต้องรีดเกล็ดแบบนี้ค่ะ นี่รีดหันลงแบบนี้นะคะนี่หันลง ตรงนี้ก็หันลง อันนี้ก็หันลง เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เวลาอ้อยทำนะคะ อย่างเดี๋ยวอ้อยมีอธิบายนะ เดี๋ยวอ้อยจะกล่าวให้ดูอีกนิดนึง อธิบายท้ายคลิปนะคะ ว่าขั้นตอนการวางทำอย่างไร ก็คือเหมือนกับว่าอ้อยจะตีจีบออกมาก่อนนะคะ พอตีจีบแล้วอ้อยก็จะเนี่ยเอาแพทเทิร์นเอามาวางทีละชิ้นแบบนี้ค่ะ มาวางที่ชายเสมอกัน แล้วก็คว่ำแพทเทิร์นไปแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ชิ้นนี้มาแบบง่ายๆเลยค่ะนะคะ คือเราจะไม่กลิ้งไปก่อนแล้วค่อยไปตีจีบนะ เพราะว่าการมากลิ้งทีหลังเนี่ยจะทำให้งานเราเป๊ะมากกว่าค่ะนะคะ นี่อันนี้เป็นสำหรับที่ใส่ทั่วไปนะคะ ไม่ใช่งานเช่าชุดนะ เพราะฉะนั้นผ้าถุงตัวนี้ก็เลยมีซับในแบบนี้ที่เขาเรียกว่าซับในของใครของมัน เวลาเราใส่เราจะใช้การประกบนะคะเอาจะพาดูซับในนะ จากที่เราตัดนะเดี๋ยวท้ายคลิปมีสอนทุกอย่างนะคะ มีสอนนะสำหรับขั้นตอนการวางแบบคร่าวๆนะคะ หลังจากที่สร้างแบบเสร็จแล้วอ่ะเนี่ยลักษณะของผ้าถุงเมื่อตัดออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เรามีซิปหลังตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาหักซิป หักซิปตรงนี้นะคะแล้วตรงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดเพราะฉะนั้นตรงข้างหน้าเนี่ย เราก็เลยจะต้องมีการผ่าไว้ค่ะผ่าเท่ากับจีบข้างนอกเลยนะคะนี่ซับในเราจะผ่าขาดแบบนี้เลยนะคะเวลาเราใส่เราก็ประกบไปค่ะนะคะใจเย็นกันนะทุกคนเดี๋ยวกันนะทุกคนเดี๋ยวจะได้ไปดูสร้างแบบแล้วนะนี่อ้อยแบบอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะเมื่อดูข้างนอกนะคะวิธีการใส่ซับในนะคะเราก็จะเย็บของใครของมันแบบนี้นะ จ้ะก็เราก็สวมเข้าไปเลยค่ะนี่อันนี้ก็คือเป็นด้านซิปนะคะตรงนี้อันนี้คือด้านหน้าอ่ะแล้วก็เอาด้านหน้าใส่เข้าไป นี่ สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะนี่ด้านตะเข็บที่เป็นแบบว่าที่เป็นตะเข็บที่เราเย็บอ่ะ เป็นซิปหลังนะคะ นี่ที่เราเข็บที่เราเย็บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาก็จะอยู่เรียบร้อยตะเข็บเขาก็จะชนกันแบบนี้ค่ะนะคะสำหรับการสวมนะ แล้วก็เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวอ้อยรีวิวหลังจากที่เสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยจะมีรีวิวให้ดูนะคะว่าวิธีการทำผ้าถุงที่เขาเรียกว่าซับในตัวและตัวนอกของใครของมันแล้วมาประกบแบบนี้คือแบบไหนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอ้อยทำชุดไทยที่ว่าส่งร้านเช่าชุดน่ะอันนั้นเป็นแบบตะเข็บที่ว่าเย็บติดพร้อมกันทำอย่างไรเดี๋ยวอ้อยจะเอา2ตัวมาเทียบให้ดูนะ เนี่ยสำหรับใครที่สนใจ นะคะว่าผ้าถุงเราจะใช้ขนาดไหนก็คือใช้ผ้าถุง1ผืนนี่เลยค่ะทุกคนอย่างผ้าชิ้นนี้ก็คือยาวหน่อยนะอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะคะ ก็ถ้าเมตร80ก็ได้นะคะเราก็จะได้อยู่นะตัดแต่เราจะไม่เหลือผ้าที่จะทำชายพกสวยๆได้ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะผ้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เนี่ยอันนี้2เมตรค่ะเนี่ยก็ตัดเมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ยผ้าก็เขาก็จะเหลือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ตัดแล้วผ้าก็จะเหลือตรงนี้นี่นะคะนี่อันนี้เราจะเอาไว้ทำขอบแล้วตรงนี้เราจะทำชายพกแบบว่าจีบน้อยๆค่ะนะ นี่นะคะก็จะเหลือประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากทำผ้าถุงก็เนี่ยแหละซื้อผ้าถุงอยู่ที่1เมตร8ที่เขาขายประมาณ2เมตรอะนะคะถ้า1เมตร80มันก็จะเหลือตรงนี้น้อยนะคะเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณเนี้ยเนี่ยเหลือตรงเนี้ยและทีเนี้ยเราจะทำชายพกได้นิดเดียวทำแบบชายพกตรงๆทำจีบไม่ได้พูดง่ายๆนะค่ะพูดอธิบายเยอะแล้วค่ะก็ไปดูการสร้างของตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนสร้างแบบตัวนี้นะคะเป็นแบบที่อ้อยอย่างที่บอกว่าเป็นแบบประยุกต์ที่เราจะไม่มีการเผื่อกระดาษให้ยุ่งยากนะคะก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการสร้างทำอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะเรามาดูวิธีการสร้างแบบผ้าถุงจีบหน้านางตัวนี้กันนะคะก็เป็นผ้าถุงจีบหน้านางแบบนี้นะคะเป็นจีบหน้านาง3ชั้นค่ะ แล้วก็มีขอบนะคะนี่เราก็จะมีการตีจีบหน้านาง3ชั้นก่อนแล้วก็จะมีเกล็ดขวางแบบนี้ค่ะเป็นเกล็ดที่เราจะต้องมีการแยกนะคะสองเกล็ดนะคะ เดี๋ยวก็ แล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นซิปหลังค่ะนะคะก็แบบที่เราจะสร้างกันนะคะคือเอว28ค่ะ สะโพกนะคะ สะโพก95ยาว37ครึ่งใต้ขอบนะคะ ถ้ารวมขอบก็คือ38ครึ่งเพราะเรามีขอบ1นิ้วนะคะเราจะมา คลิปนี้สอนหลักเซนนะคะเราก็จะดูก่อนค่ะว่าตัวเลข28นิ้วที่เราวัดไปเนี่ย เป็นหลักเซนแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่71ครึ่งนะคะเราเอา72ไปเลยค่ะ เอว72เซนนะคะสะโพก95ก็มีการบวกเผื่อหลวมค่ะที่สะโพกนะคะ3เซนค่ะนะคะ นี่แล้วก็แบบนี้นะคะก็จะรวมเป็น98เดี๋ยวเอวกับสะโพกเนี่ยมีการหาร4นะคะก็เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันเนาะ ผ้าถุงแบบนี้จะมีการสอบชายค่ะสอบชายอยู่ที่3เซนนะคะ บอกก่อนเนาะเดี๋ยวถึงเวลาทำจะรู้เองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเวลาทำจะดูขั้นตอนการทำนะคะสอบ3เซนค่ะก็เป็นซิปหลังนะคะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะเป็นโครงแบบนี้ทีนี้เราก็มาดูวิธีการสร้างได้เลยค่ะก็วัดตัว3จุดนะคะทุกคนเอวสะโพกความยาวค่ะสำหรับจีบหน้านางนะคะจะสร้างและตัดเย็บเองที่ร้านค่ะโดยที่ใช้ผ้าไหมตัวนี้นะคะก็อาจจะมีคลิปสอนวางและสอนตีจีบค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้เองที่ร้านอ้อยก็จะไม่มีการเผื่อกระดาษสำหรับจีบหน้านางนะคะคือเราจะใช้ตรงเส้นกลางหน้าเลยพอตีจีบหน้านางเสร็จแล้วอ้อยถึงมาใช้ตัวนี้วางค่ะนะคะจะทำให้เราง่ายไม่เกะกะมากนะคะ เส้นเอวค่ะ เส้นเอวแล้วเราก็วัดลงมา20เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่แบ่งครึ่ง10เซนเส้นสะโพกเล็ก20เซนเส้นสะโพกใหญ่แบ่งครึ่ง10เซนเส้นสะโพกเล็ก วัดความยาวค่ะ37ครึ่ง ได้แล้วค่ะทีนี้เมื่อเราได้เส้นเอวเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่และความยาวแล้วนะคะเราจะมาหาสะโพกกันค่ะสะโพกอย่างที่ทุกคนเห็นว่า98นะคะ เดี๋ยวอ้อยเขียนในนี้นะ เขียนในนี้ดีกว่านะ จะได้มองดูง่ายๆเลยนะคะเอาเป็นแม่แบบเลยนะค่ะตอนนี้เราก็ได้มา3เส้นแล้วนะคะคือเส้นเอวเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่แล้วก็ความยาวนะคะคือเส้นนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาหาสะโพกกันค่ะวิธีหาสะโพกนะคะ ก็สะโพกใหญ่อยู่ที่95 95เราจะบวกเผื่อหลวมอยู่ที่3เซนเท่ากับ98 98หาร4เท่ากับ 24.5 ค่ะนี่นะคะก็จะได้ตัวเลขนี้เลยค่ะที่เราจะหาสะโพกนะคะวัดเท่ากัน สร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะใช้ตัวเลขนี้เลย 24.5 วัดเข้ามาค่ะ จากเส้นกลางหน้าตรงนี้วัดเข้ามาแบบนี้ค่ะตรงเอวทำเหมือนกัน 24.5 แบบนี้ค่ะทีนี้ชายก็ทำเหมือนกันค่ะ ขีดตรงไม่ถึงแล้วก็ไอ้ช่วงหนึ่ง 24.5 เหมือนกันเนี่ยขีดเป็นกรอบอะค่ะ4จุดเนี้ยขีดตรงถึงกัน นี่ค่ะได้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาหาเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่28นะคะ28 72 72เซนนะคะ72เซนหาร4หาร4เท่ากับ18นะคะ18 18แล้วก็วัดมาเลยค่ะจากเส้นกลางหน้าในวัดเข้ามา18เซน18เซน ทีนี้เราจะมีการคือช่องว่างเหลือเยอะนะคะเพราะว่าเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่เนาะเหลือกี่เซนเนี่ยเราเก็บสักเท่าไหร่2เซนครึ่งเหรอ เอาเก็บ2เซนนะ2เซนครึ่งนะคะทีนี้อ้อยจะมีการปิดทิ้งค่ะทุกคน ปิดทิ้งปิดเก็บทิ้งไม่เอา2เก็บอ่ะอ้อยจะทำเก็บเดียวนะคะ เราจะปิดเก็บทิ้งแบบมันจะได้เหลือเก็บเดียวนะคะเอานี้นะก็คือจากข้างเนี่ยจากเส้นตรงข้างเอวเนี่ยวัดสักประมาณกะเอาสักประมาณ3นิ้ว8เซนเลยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยเราปิดทิ้งไปค่ะ วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งเซนรวมเป็นกัน1เซนนะคะแล้วก็ปิดทิ้งไปอ่ะเก็บสักประมาณ12ก็ได้ ปิดทิ้งไปค่ะตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการปิดเราจะได้ไม่ต้องเย็บเก็บเยอะค่ะ นี่นะคะปิดไปแบบนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากทำเกล็ดแล้วตัวสะโพกใหญ่ เอวเล็กสะโพกใหญ่แบบนี้ค่ะเราก็จะหาตัวเลขใหม่ค่ะนะคะ72หาร4เท่ากับ18ตัวเลขเนี้ยหาใหม่นะคะ ได้เท่าไหร่18นะคะได้จุดนี้ค่ะ เราจะบวก2เซนครึ่งเป็นเกล็ดนะคะ2เซนครึ่งคือจุดนี้เพราะฉะนั้นเหลือช่องว่างตัวนี้เราจะมีการโค้งเอวค่ะนะคะ มีการโค้งเอวนะ โค้งเอวแบบนี้จ้ะ มาที่สะโพกเลยค่ะเนี่ยจากเอวที่เหลือเนี่ย ปึ๊บนี่ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะได้เนี่ยแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมีการ ที่เราจะแบ่งครึ่งค่ะนะคะเนี่ยจากเอวที่โค้งมาถึงเส้นกลางหน้าเนี่ยได้เท่าไหร่8นิ้วนะคะพับแบ่งครึ่ง4นิ้วคือจุดนี้ แล้วก็ขีดเป็นเกล็ดกึ่งกลางค่ะ นี่นะคะอ่ะเกล็ดยาวสัก12เซน เราวัดเข้าออกฝั่งละ ครึ่งนิ้วค่ะ หรือ 1.25 ตัวเลขเดียวกันนะรวมกันก็จะได้1นิ้วค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะแบบนี้นะคะเนี่ยเก็บใหญ่2เซนครึ่งก็ตามที่เราบวกไว้เนี่ยเราก็มาใช้ตรงนี้ค่ะ2เซนครึ่งกับ1นิ้วตัวเลขเดียวกันนะคะ ถ้าใครเรียนเสื้อผ้าต้องถนัดทั้งหลักนิ้วและหลักเซนนะมันจะใช้ถูกใช้ผสมกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ทีนี้เราจะมาวัดเส้นเก็บเอวกันค่ะชิ้นหน้านะคะลง1เซน หลังลงเซนครึ่ง นะคะหลังจะลงต่ำกว่าแล้วก็พับมาค่ะ พับเส้นเก็บเอวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ เส้นล่างคือเส้นนี้ค่ะนะคะเส้นชิ้นล่าง เส้นชิ้นล่างก็คือเป็นชิ้นหลังนั่นเองใช้สีแดงให้นะ นี่จ้ะแบบนี้นะคะอันนี้หลัง อันนี้หน้า เนี่ยเส้นบนเนี่ยหน้า ทีนี้เราได้เสร็จแล้วนะทีนี้เราจะมาดูการสอบชายค่ะการสอบชายสำหรับผ้าถุงไทยจักรีนะคะ สำหรับผ้าถุงจีบหน้านางนะคะเราก็จะมีการสอบชาย3เซนค่ะ นะคะนี่จากเนี้ยค่ะวัดมาเข้ามาเลย3เซน แล้วก็ขีดพุ่งไปที่สะโพกเลยค่ะ นี่นะคะเลี้ยวมาที่สะโพกนี่เลย นี่จ้ะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราได้แล้วนะทีนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว เรามาตัดออกกันก่อนนะ ตัวนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาแยกจีบหน้านางเราต้องมาแยกแบบว่าจีบตรงข้างหน้านะคะนี่เราตัดออกมาก่อนนะตัดไปตามรูปเลยเดี๋ยวลืมเช็คเอวค่ะ เอวตัวนี้28ต้องวัดตรงนี้ให้ได้29นะคะ ได้7นิ้ว1กระเบียดค่ะ7นิ้ว1กระเบียดมาต่อกับเส้นล่างก็คือชิ้นหลังนะคะมาต่อกัน เนี่ยค่ะก็ได้14นิ้วครึ่งพอดีนะคะทุกคน เอวนะคะก็คือถ้าเกิดไม่พอดีเราก็ขีดเข้าออกตรงนี้ตรงโค้งเนี่ยค่ะได้ค่ะแต่ตรงโค้งเนี่ยห้ามเกิน3เซนนะคะนี่ตรงนี้ยังได้อยู่นะแต่ตรงนี้พอดีแล้วค่ะเพราะว่าเราจะทำเป็นขอบโค้งหรือว่าถ้าทำเป็นขอบตรงอ่ะเราจะใส่แบบขอบตรงที่มันมีตะเข็บข้างนะคะ ค่ะถ้าเป็นขอบโค้งเราจะต้องวัดเช็คแบบนี้นะคะหรือผ้าถุงจีบหน้านางที่เป็นขอบตรงก็วัดเช็คแบบนี้เพราะว่าเราจะเข้าตะเข็บข้างพร้อมกันแล้วมันจะมีการเก็บตรงตะเข็บข้างตรงเอวบนอ่ะเข้า1นิ้วค่ะ เนาะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวอ้อยดูก่อนว่าตัวนี้จะทำยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ทำร้านเช่าชุดเนาะเราทำให้คนทั่วไปอ่ะแบบใส่อ่ะไซส์คนเดียวอ่ะ เราทำเป็นซิปหลังนะคะลืมหักซิปให้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องขีดแต่งเอวตรงนี้ใหม่วัดเนี่ยจากตรงนี้นะ1 เซนค่ะนะคะแล้วก็ขีดมาตรงนี้ลืมไปเพราะเราสร้างหน้าหลังอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้มันจะเช็คเอวไม่ได้แล้วค่ะทุกคนทีนี้มันจะต้องขีดออกตรงนี้ละ นะคะเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนเราแปะเข้าไปก่อน แปะเข้าไปก่อนนะ ขีดแต่งเอวใหม่นะคะ ลืมไปขอโทษที ขนาดแต่ทำซิปข้างไง ลืมแล้ว นะคะทีนี้เราใช้เช็คเอวใหม่ค่ะทุกคน เช็คชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าตรงข้างนี่นะที่เดิมนะไม่ได้7 นิ้ว1กระเบียด7 นิ้ว1กระเบียดมาต่อกับนี่แล้วก็มาแค่หักซิป ก็จะได้28 ครึ่งมันจะหายไปค่ะหายไปครึ่งนิ้วค่ะทุกคน เราก็ขีดออกค่ะนิดเดียว ออกนิดเดียวนะ เนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้เป็น29ค่ะนะคะเอวก็จะได้ตามที่เราต้องการ นี่นะคะแบบนี้จ้า ก็จะได้ไม่หักมากนะคะช่วงสะโพก ก็จะออกไปหน่อยหนึ่งนะ แบบนี้แหละค่ะถ้าเกิดเราเช็คเอวเราก็วัดเข้าใหม่อย่างเงี้ยเพิ่มไปเท่าที่ขาดนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะทีนี้เราก็มาตัดชายนะคะตัดชายจริงอันนี้คืออันนี้ อ้าวแล้วเราก็มาดูวิธีการแยกนะคะการแยกว่าจะทำไงสำหรับที่อ้อยทำเองที่ร้านนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่ทำขายนะทำขายจะไม่ทำอย่างนี้นะแต่ถ้าทำใช้เองอ้อยจะทำแบบนี้ ตามภาษาคนขี้เกียจนะคะทุกคน อันนี้เราไว้ใช้ไว้ตัดซับในเพราะซับในจะต้องมีเกล็ดปกติแต่ตัวนอกอ่ะมันต้องเป็นเกล็ดแบบว่า มีเกล็ดแบบอย่างเงี้ย โอ้ย ชึบ ชึบเอาวัดใหญ่ๆเลยนะมันจะมีเกล็ดแบบนี้เนี่ยเกล็ดอย่างเงี้ยเนี่ยแยกอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแบบแยกใหม่นะคะเราจะต้องก๊อปค่ะอ้อยจะก๊อปแค่สะโพกตรงนี้นะคะแค่ช่วงสะโพกตรงนี้มาค่ะคือเราจะใช้ตรงแปะแค่ช่วงสะโพกนี่ นี่แหละจ้า โอ้จะมีคลิปที่ว่าจะสอนไอ้นี่ไหมเนี่ย สงสัยจะขี้เกียจถ่ายแล้วค่ะทุกคน เอาสร้างแพทเทิร์นไปก่อนอย่างเดียวได้ไหม วันหลังค่อยถ่ายสีแจ่มๆให้ดูนะอันนี้มันมืดๆด้วยไงต้องสีแจ่มๆทำคลิปมันจะสวย นะคะนี่ก๊อปชิ้นหน้าไปก่อน ก๊อปลงไปเลย นะคะก๊อปแค่สะโพกแล้วก็ก๊อปนี่ตรงนี้ข้างนอกนะคะเพราะว่าชิ้นหลังเราจะใช้เส้นหักซิปนี่แต่ข้างหน้าเนี่ยเราก๊อปข้างนอกเลย ซิปนะคะ ตรงนี้เราก็ก๊อปแค่เส้นสะโพกค่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้อยู่นี่นะคะ แล้วเราก็กลิ้งเกล็ดลงไปค่ะ นะคะก๊อปเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่แล้วนะทีนี้เราจะได้เส้นนี้แล้วค่ะทุกคนนี่อันนี้แหละเราจะมีการมาแยกค่ะ แยกแล้วนะปิดเกล็ดค่ะนี่อันนี้เราขีดมาให้ดูก่อนนะ นี่ก็คือกลางหน้าแบบนี้ อันนี้ก็คือตรงข้างค่ะ ตรงข้างแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมีการปิดเกล็ดค่ะทุกคนปิดเกล็ดไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนจะปิดเราขีดเส้นกลางก่อน เส้นสะโพกเล็กก่อนนะคะหลังจากนั้นเราปิดเกล็ดนี้ทิ้งไปค่ะเพราะเราจะไม่มีเกล็ดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะเส้นเอวก็จะอยู่เส้นนี้นะคะที่เราก๊อปมาก็จะได้มาเป็นโครงแบบนี้ทีนี้เราจะมีการมาขีดแล้วค่ะ มาขีดนะคะจากตรงนี้เข้ามาประมาณ2เซนค่ะ2เซนนะ ห่างสักประมาณ3เซนครึ่งนะคะทุกคนตรงนี้นะคะเราจะขีดจุดแบบนี้2เซนกับ3เซนครึ่งค่ะดูจังหวะเอานะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งอันนี้ค่ะ เนี่ยเรียวมาที่สะโพกเลยค่ะเนี่ยจากเส้น2เซนตรงนี้นะ เนี่ยนะขีดมาค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ขีดมาตรงนี้ ที่สะโพกเนี่ยกะประมาณนี้ค่ะเนี่ยนะคะลงสักประมาณ 4-5 เซนน่ะจากสะโพกเล็กเนี่ยค่ะ ดูความเหมาะสมให้เขาโค้งสวยไม่ใช่ว่าเอาแบนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าต่ำมากอย่างเงี้ยมองดูให้มันสวยแบบนี้ค่ะนะคะ ดูกะกะเอา นี่เราจะได้เส้น2เส้นเนี่ยค่ะเนี่ยได้มาเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะตัดแยกออกนะคะ ตัดแยกค่ะทีนี้เราจะมีการแทรกกระดาษแล้ว เนี่ยแยกเพื่อจะเย็บเป็นจีบเฉยๆอ่ะเพื่อให้มันมีรอยต่อนะคะนี่เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ เราทำเป็นจีบตายนะคะ แปะล่างค่ะ นี่นะคะแยกสักประมาณ2เซนก็ได้ค่ะทุกคนไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าถ้าเยอะตรงนี้ยิ่งสูงนะไม่จำเป็นต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราเย็บตายอยู่ดีอะนะคะเราเอาเป็นรอยขึ้นมาสวยๆสักประมาณ1นิ้วก็ได้อะ1นิ้ว2เซนได้หมดนะคะดูความเหมาะสมเอาค่ะ นี่ ถ้าใครผ้าแบบว่ากลัวไม่พออะไรเงี้ยเราก็เอาแค่2เซนแบบต่ำๆได้เพราะว่าถ้ายิ่งเราแยกตรงนี้มากอะมันก็จะยิ่งสูงเห็นไหมมันยิ่งสูงไงมันไม่จำเป็นต้องแยกเยอะเพราะว่า แต่ถ้าเป็นจีบเป็นอะต้องแยกสูงๆผ้าหน้าผ้าเนี่ยไม่พอนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมากันในนี่กัน ตัวนี้มันมองดูนี่ไป เราก็ขยับใหม่ให้มองดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะมองดูเนี่ย1นิ้ว2เซนได้นะคะจากนั้นเราก็แปะสกอตเทปเลยค่ะ จะเสร็จแล้วนะเนี่ยทุกคน นะคะชายพกเดี๋ยวผ้าเหลือเท่าไหร่ค่อยทำนะคะก็เอานี่ไปก่อนเนาะ อุ๊ยอุ๊ย โดนเข็มมุด นี่ค่ะได้แล้วค่ะทีนี้เราจะมาขีดแต่งตรงนี้หน่อยนะคะแต่งให้มองดูสวยงามแต่งเส้นนี้ก็ได้สีแดงนะคะคือกินเข้าไปได้นะคะนี่ขีดมาที่ตรงเส้นเดิมนะคะแล้วก็ขีดอันนี้มาเนี่ยตรงที่เส้นเดิมเนี่ยกินเข้าไปได้นะคะไม่เป็นไรนะเพราะว่าตรงเนี้ยคือเขามีความยืดหยุ่นอยู่แล้วค่ะนะคะแต่เส้นนี้เอาเส้นตามนี้เลยมันมองดูไม่นี่เราก็ใช้เส้นเดิมเข้าไปเลยนะคะได้แบบนี้ค่ะเราก็จะมีการเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามีการเย็บค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัด เราก็ต้องมีการพับเวลาเราพับเราพับขึ้นไปแบบนี้ค่ะเวลาเราเย็บเราก็รีบปัดขึ้นไปแบบนี้นะคะยกเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เย็บเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นไปจับแบบนี้ค่ะแล้วก็ขีดแต่งเอวใหม่นะคะเนี่ยเขาก็จะได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวถูกเย็บตายไปเนี่ยเรียวหายมาตรงข้างสะโพกเนี่ยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ตัดเส้นเอวเลยจ้ะ นี่ทำแบบคนขี้เกียจนะ <laughs> ทุกคนนี่อ้อยทำตามที่อ้อยทำจริงๆเลยเนี่ยแล้วทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ แต่ว่ามันประหยัดเวลาดีไงเราไม่ต้องมาทำเต็มไงนะคะ เนี่ยไง ทีนี้เราก็ตัดเส้นกลางหน้าเลยนะ แล้วก็ตัดเส้นสะโพกค่ะโอ้เดี๋ยวตรงนี้เขาจะร่วงค่ะทุกคนเดี๋ยวแปะไปก่อนนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แปะให้เรียบร้อยจะได้มองดูไม่ลุยๆเลยๆนะทีนี้เราก็เอาชิ้นนี้มาวางบนนี้ค่ะทุกคนนะคะนี่ เราก็จะวางให้ได้ตำแหน่งแบบนี้ค่ะเวลาเราใช้ตัวนอกเราก็ใช้ตรงสีขาวนี่นะคะคือแปะสะโพกอยู่ที่เดิมเนี่ยคือการประยุกต์ในการทำงานที่จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องมาทำแพทเทิร์นหลายชิ้นนะคะ ในขณะที่เวลาเราตัดซับในเราต้องกลิ้งเส้นนี้นะคะกลิ้งเส้นนี้ไม่เอาเส้นนี้นะเส้นนี้จะใช้แต่เส้นนอกหลังจากที่เราตีจีบหน้านาง3ชั้นแล้วล่ะแล้วก็เอาจีบหน้านางมาวางเส้นกลางตรงนี้แล้วก็กลิ้งลงไปทีละชิ้นค่ะนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับการเย็บล็อกนะคะก็อยู่ที่ประมาณเส้นเอวลงมาสักประมาณ 22-23 นิ้วอะค่ะ23 ขึ้นมาจากบนนะทุกคนโอ้ยจำผิดขอโทษทีอันนี้นะ ตรงนี้ไม่ใช่วัดจากเอวลงมาวัดจากชายขึ้นมาอยู่ที่ประมาณนี้23 นิ้วค่ะนะคะ20 ถึง 23 ได้นะวัดจากล่างขึ้นมานะ <laughs> ลืมไปวัดผิด นะคะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ไง ค่ะก็เนี่ยเป็นแบบนี้แหละค่ะสอนผิดๆถูกๆนะตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ตอนนี้พักนี้ความรู้เข้าหม้อเข้าไหหมดแล้วค่ะ นะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับเอว28นะคะ เอว28สะโพกเท่าไหร่95เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะสัก95นะคะเวลาเราเช็คเอวเราก็เช็คเป็นนิ้วค่ะเนี่ยก็ได้แพทเทิร์นที่เราสามารถไปวางตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังได้เลยเวลาเราตัดชิ้นหลังอ่ะพูดง่ายๆนะสำหรับอีกครั้งนึงนะเวลาเราตัดชิ้นหลังเราวางตัดแบบนี้นะคะตัดแค่นี้เราไม่ต้องกลิ้งชิ้นนี้เราอาจจะถอดเอกออกก็ได้หรือว่าจะพับเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็กลิ้งชิ้นหลังเวลาเรากลิ้งเราก็กลิ้งนี่ กลิ้งเส้นหักซิปนี่นะคะมีรอยต่อนะคะแล้วก็กลิ้งไปพอเราตัดซับในนะเราก็ตัดเนี่ยซับในแบบนี้ซับในนี่อาจจะแบบว่าขึ้นมาจากชายสัก8-9 นิ้วอะไรก็ได้ไม่ต้องถึงชายนะซับในเอาแค่นี้ก็พอค่ะเนี่ยเอาเขาจะประมาณขึ้นมาอย่างว่าเองก็จะไม่เอาถึงชายเลยนะคะเพราะไม่จำเป็นนะมันเกะกะเราซับแค่ช่วงนี้ค่ะ เอาขึ้นมาสักประมาณ7 นิ้วนะคะเนี่ย ซับในเราเอาแค่นี้ค่ะข้างล่างเขาก็จะมีกาวอย่างเดียวนะคะ เราก็มีซับในแค่ตรงนี้นะ เวลาเราตัดซับในเราก็ผ่าเหมือนกันผ่าสำหรับชิ้นหน้านะ สรุปว่า แพทเทิร์นชิ้นนี้นะคะไม่เกี่ยวกับกระดาษสีขาวนะใช้วางตัดแพทเทิร์นหน้าหลังที่เป็นซับในก็คือใช้เส้นแค่นี้ นี่นะคะเราหดขึ้นมาใครจะไม่หดก็ได้ถึงชายก็ได้แต่อย่างอ้อยเนี่ยอ้อยจะ เอาสูงขึ้นมาหน่อยซับในนะคะ แล้วพอตัดตัวนอกนะคะ ตัวนอกที่เป็นชิ้นหลังนะเราก็เอาความยาวปกตินะคะ แล้วก็กิ้งแค่ตรงนี้เส้นหักซิปตรงนี้ แล้วก็มีรอยต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็กิ้งไป แต่พอเป็นชิ้นหน้าหลังจากที่เราตีจีบเสร็จแล้ว เราก็ใช้แพทเทิร์นอันนี้แหละ ไปวางแล้วก็กิ้งเนี่ยกิ้ง2เส้นเนี่ยลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น4เกล็ดซ้ายขวานะคะ เพราะว่าเราจะต้องวางมีรอยต่อตรงนี้ เพราะจีบหน้านางเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราวางอ่ะพูดง่ายๆว่าอย่างตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเวลาเราวางอ่ะหลังจากที่เราตีจีบเสร็จแล้วนะคะ อ่ะมันจะได้เส้นกลางก็คือเส้นเนี้ยเส้นข้างแพทเทิร์นตรงเนี้ย เราก็เอาแพทเทิร์นอันเนี้ยไปวางที่เส้นกลางทีละชิ้นค่ะ นะคะ วางชายเป็นเกณฑ์แล้วก็วางแล้วก็กิ้งเนี่ยกิ้งในฝั่งลงไปพอกิ้งฝั่งนี้ปุ๊บเราก็คว่ำแพทเทิร์นมาวางกิ้งแบบเนี้ยจะทำให้จีบหน้านางของเราตรงเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็จะได้เอวตามที่เราต้องการด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเพราะว่ามีคลิปเยอะมากค่ะ ตอนนี้ไว้ขยันถ่ายคลิปไงสร้างแบบกางเกงค่ะ ก็รอติดตามรับชมนะคะ ส่วนสำหรับนี่นะคะ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอ้อยขี้เกียจที่จะทำ <laughs> จะถ่ายคลิปแล้วค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้อ้อยคงไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอผ้าแจ่มๆเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนวิธีการวางผ้าตัดและวิธีตัดเย็บนะคะ คลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับขั้นตอนวางผ้าตัดอ้อยคิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่ามันผ้าสีดำด้วยค่ะเวลาถ่ายมันไม่ขึ้นกล้องนะคะเดี๋ยวถ้ามีเจอผ้าแจ่มๆเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนวิธีการวางผ้าแล้วก็พอวิธีตัดเย็บค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ดูแบบตั้งไปแล้วกันนะ อ้อยก็อธิบายคร่าวๆแล้วค่ะว่า วิธีการวางตัดทำอย่างไรนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บด้วยนะคะ สร้างแบบผ้าถุงจีบหน้านางก็แค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวอ้อยจะลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ